สวัสดีครับ คนพลิกดวงมาแล้วครับ โดยผมไกรศรลีลาชัยพิสิฐครับ ชมคลิปนี้จบแล้วช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ตอนนี้เชิญรับชมได้เลยครับ คนเกิดวันอังคารนะครับ มาดูกันว่าสัปดาห์ 25 นะครับ ไปจนถึง 25 เมษายนไปถึง 1 พฤษภาคม 2564 นะครับ ดวงดีของคนเกิด วันอังคารคือเรื่องอะไรนะครับ นี่นะครับ คนเกิดวันอังคาร ดูเหมือนเรื่องดีๆของคุณนะครับ น่าจะเกี่ยวข้องกับเรื่องจินตนาการนะครับ คุณอาจจะมีไอเดียดีๆเกิดขึ้นนะครับ ในสัปดาห์นี้นะครับ หลากหลายเลยนะครับ ไอเดียมันเจิดมากๆ ใครที่ทำงานที่เกี่ยวข้องกับการคิดงานสร้างสรรค์นะครับ น่าจะเฮง น่าจะปังมากๆ หรือแม้แต่คนที่ไม่ได้ทำงานด้านนี้นะ ผมก็คิดว่าคุณแหละจะมีจินตนาการ หรือมีไอเดียบรรเจิดเพลิดพริ้งเต็มไปหมดนะครับ อาจจะมีโครงการ108ผุดขึ้นมาในหัว อยากทำไปหมดนะครับ ก็แนะนำว่าให้เลือกทำเลยนะครับ คิดแล้วก็ทำ คิดแล้วก็ทำนะครับ ทำอะไรที่มันง่ายที่มันใกล้ตัวจับต้องง่ายที่สุดก่อนก็ได้นะครับ ค่อยๆทำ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 ไปเรื่อยๆนะครับ ในสัปดาห์นี้ บางทีทุกๆไอเดียที่คุณผุดขึ้นมา อาจจะนำสิ่งดีๆมากับคุณนะครับ ถ้าคุณลงมือทำกับมันนะครับ แต่ถ้าคุณไม่ทำมันก็แค่ฝันนะครับ มันไม่ใช่ จินตนามันแค่จินตนาการละได้แต่ฝันนะครับ แต่มันเฮงมากก็แปลว่าถ้าจินตนาการเหล่านี้เกิดขึ้นแล้วคุณได้ทำน่าจะนำสิ่งดีๆมาให้กับคุณ หรือประสบความสำเร็จในด้านต่างๆ ที่เกิดจากจินตนาการของคุณนะครับ หรือทำงานด้านเหล่านี้ก็ยิ่งเฮงยิ่งปังนะครับ คุณอาจจะมีความสุขมากๆกับการเรื่องของบันเทิงก็ได้นะ อาจจะได้นั่งดูซีรีส์เกาหลี หรือซีรีส์ฝรั่งอะไรที่คุณชอบนะครับ ทาง Netflix นั่งดูกันทั้งอาทิตย์เลย อาจจะ work from home นะครับ <laughs> เลยมีความสุข มีเวลาที่จะนั่งดูเสพ สิ่งที่มันเป็นความสุนทรทางบันเทิงอะไรพวกนี้นะครับ ได้มากเป็นพิเศษในสัปดาห์นี้ก็เป็นได้ด้วยนะครับ ก็ ถือว่าเป็นโชคดีที่มันทำให้คุณรู้สึก มีความสุขนะครับ แล้วก็เต็มไปด้วยจินตนาการ พรั่งพรูขึ้นมานะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่า คนเกิดวันอังคารมีเรื่องอะไรต้องระวังในสัปดาห์นี้นะครับ
นี่จินตนาการเพลิดเพลินพรรณรายมากเลยนะคะ สิ่งที่ต้องระวังสำหรับคนเกิดวันอังคาร สามดาบมาทุกอาทิตย์ค่ะสิ่งที่คุณต้องระวังก็คือเรื่องนี้ส่วนมากก็จะเน้นหนักไปกันเรื่องความสัมพันธ์นะคะก็คือถ้าคุณ
โอ้โห
มีคู่อยู่แล้วหรือมีแฟนอยู่แล้วก็ให้ระมัดระวังเรื่องคำพูดนะคะมันก็อาจจะมีเรื่องกินแหนงแคงใจอะไรกันแล้วทำให้ไม่สบอารมณ์ทะเลาะกันอะไรอย่างนี้ก็ได้แต่จริงๆไพ่ใบนี้ในเรื่องเกี่ยวกับความสัมพันธ์มันไม่จำเป็นจะต้องเป็นเรื่องชู้สาวอย่างเดียวก็ได้นะคะมันอาจจะหมายถึงในที่ทำงานมีการยุแยงตะแคงรั่วอะไรกันทำให้เกิดความเข้าใจผิดอะไรที่มันไม่ได้ดั่งใจทำให้เกิดความน้อยใจกันก็ได้อย่าเพ่งเล็งไปแต่เรื่องทางชู้สาวเรื่องมือที่สามอะไรอย่างเดียวนะคะส่วนในเรื่องงานเนี่ยก็น่าจะมีปัญหาอะไรเข้ามาให้เราแก้ไขได้อาจจะได้รับงานที่มันไม่ค่อยจะถูกใจไม่อยากทำเลยแต่มันก็จำเป็นต้องทำเพราะตอนนี้ทุกคนเลือกงานกันไม่ได้อยู่แล้วนะคะมีอะไรให้ทำเรื่องงาน
อืม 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 ครับ
ทำไปก่อนค่ะนะคะส่วนในเรื่องการเงินก็ต้องระมัดระวังเรื่องการใช้เงินนะคะเพราะว่ามันก็อาจจะหมายถึงมีค่าใช้จ่ายอะไรที่โดยไม่คาดคิดเกิดขึ้นมากมายนะคะทำให้เราจำเป็นจะต้องใช้เงินออกไปตามใจตัวเองบางทีเนี่ยมันอาจจะหมายถึง
อืม อืม
ถุงเงินรั่วหมายถึงแบบมีเรื่องให้ใช้จ่ายอะไรมากมายก่ายกองนะคะส่วนในเรื่องเกี่ยวกับสุขภาพก็อย่างที่เคยเตือนค่ะต้องระมัดระวังเรื่องเกี่ยวกับอะไรที่มันเกี่ยวกับหัวใจเกี่ยวกับหลอดเลือดที่มันตีบตันหัวใจอะไรพวกนี้นะคะก็ออกกำลังกายก็แล้วกันนะคะเพื่อให้ร่างกายมันแข็งแรงอยู่เสมอไพ่ใบนี้อย่างที่เคยพูดทุกครั้งเมื่อไพ่ใบนี้เกิดพยาอาทิตย์หน้านี่ ไม่ล้ออะไรเล่นพูดอะไรเล่นที่มันแบบว่า คิดว่าไม่เป็นไรในสายตาเราในความเห็นเราแต่คนอื่นเนี่ยโดยเฉพาะคนที่เกิดวันอังคารเนี่ยคิดมากนะคะก็อาจจะน้อยใจแล้วก็อาจจะกระทบกระทั่งทะเลาะกันได้โดยง่ายดังนั้นไพ่นี้หลักๆเน้นเรื่องความสัมพันธ์นะคะ
ก็เตือนคุณวันเกิดวันอังคารนะครับคุณจะเป็นสัปดาห์ที่คุณเซนซิทีฟมากๆนะครับกระทบกระเทือนใจง่ายก็แปลว่าเราก็ต้องเตรียมใจให้เราเข้มแข็งเนาะ
ค่ะ
ถ้าดูหนังดูซีรีส์อะไรอย่าเลือกดูหนังที่มันเศร้าๆเลยนะฮะคุณอาจจะเสียน้ำตาทิชชู่ที่บ้านอาจจะไม่พอใช้นะครับเดี๋ยวจะร้องห่มร้องไห้จนเกินเหตุพยายามหาอะไรที่มันบันเทิงนะดูแล้วมันสบายใจเนาะยิ่งคุณขึ้นมาด้านร้ายเนี่ย
ร้องไห้ ค่ะ ใช่
มันบอกว่าจิตใจมันอ่อนไหว มันเป็นสัปดาห์ที่จิตใจอ่อนไหวมากนะครับงั้นดูอะไรที่มันสบายใจหรือถ้าคุณกำลังจินตนาการอะไรนะครับคิดเรื่องบวกๆคิดเรื่องดีๆที่ทำให้คุณมีความสุขใจดีกว่านะครับต้องระวังเรื่องของสุขภาพของหัวใจหรืออะไรอย่างที่คุณกันแนะนำไปด้วยนะครับแต่ก็ดวงดีของคุณก็น่าจะเป็นเรื่องของการสร้างจินตนาการนะครับหาความบันเทิงใส่ใจก็ขอให้คุณเพลิดเพลินและมีความสุขในสัปดาห์นี้นะครับคนเกิดวันอังคารและก็โชคดีด้วยนะครับ